เจาะแท็กติกหัวปลีทำหงส์หลงป่าทำเอาแฟนบอลอย่างเราๆรู้สึกผิดหวังและมึนงง กับผลการแข่งขันที่กล้าแพ้ในบ้านถึงศูนย์ต่อสามผมไม่เคยด่าทีมรักขนาดนี้ แต่มันรู้สึกว่านี่เป็นเกมที่ห่วยที่สุดเกมที่แย่ที่สุดในยุคนี้ และแย่ยิ่งกว่ายุคใด ๆ ที่ผ่านมา สิ่งที่สะท้อนความวิกฤตครั้งนี้คือแฟนบอลเดินออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่ แปดสิบ แสดงว่าแฟนบอลหมดศรัทธาคำถามถึงปรัชญาของสล็อตตกลงแล้วสไตล์การทำทีมของสล็อตคืออะไร พยายามเล่นแบบครองบอลเหนือชั้น แต่กลับทำไม่ได้จริง ไม่มีการ pressing เกมรุกขาดจินตนาการ เน้นออกปีกแล้วตบเข้ากลาง หรือตัดยิง ซึ่งคู่แข่งจับทางได้หมดแล้ว ปัญหาใหญ่คือเพื่อนร่วมทีมไม่ส่งบอลให้อิซักเลย บอลจากปีกทั้งซ้ายและขวาไปไม่ถึงกองหน้าทำให้การส่งเขาลงสนามแบบไร้ประโยชน์ ตั้งคำถามเลยว่าส่งเขาลงมาทำไม ถ้าเพื่อนไม่ support ทำไมไม่ใช้เอกิติเก้ที่ฟอร์มกำลังดีลงมาก่อน ปัญหาเดิมที่แก้ไม่ตกเสียประตูจากลูกตั้งเตะจังหวะสองตลอด และเมื่อโดนนำก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์คือแพ้ ไม่เคยกลับมาได้ แท็กติกที่ไร้ไอเดียของสล็อตบอลหนักไปทางขวา ถ้าซาร่าเลี้ยงไม่ผ่านคือจบ ไม่มีมิติอื่น การแก้เกมคือ ยัดตัวรุกทุกตัวลงมา แต่วิธีการเล่นยังเหมือนเดิม ซึ่งไร้ประสิทธิภาพเครดิตแชมป์เก่าเริ่มหมดลง และภาพความสำเร็จในอดีต เริ่มชัดเจนว่าเป็นเพราะนักเตะชุดเดิมของคล็อปที่ยังเล่นเข้าขากัน แต่พอต้องสร้างทีมใหม่สล็อตกลับทำไม่ได้เลย สุดท้ายนี้ด้วยความผิดหวัง แต่ก็ยังเชียร์ต่อไปในฐานะแฟนบอล